สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปงาน Service Day เราจะไปดูกันว่านะหนึ่งวันของงาน Service Day เนี่ยทีมงานเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ งานวันนี้จะชิวๆสบายๆหรือหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะคะ พอมาถึงเราก็จัดเตรียมของนะคะขึ้นรถแล้วก็ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะคะ ตอนที่เรามาถึงนะก็ปรากฏว่าลูกค้าก็นำรถเข้ามาจอดกันแล้วนะคะ ดูแล้วนะ งานวันนี้ไม่น่าจะชิลแล้วล่ะค่ะ ตอนที่เรามาถึงก็ประมาณ8:30นะคะ ทีมงานไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนกันนะคะ จัดแจงจัดเตรียมสถานที่เพื่อรับรองลูกค้าเลยนะคะ งาน Service Day งานนี้จะมีอะไรพิเศษไปกว่างานทั่วไป ฟรีตรวจเช็ค ฟรีค่าแรง ฟรีของที่ระลึก อะไหล่ยังลดสูงสุดถึง 15% ถ้าได้ยินงานนี้ที่ไหน นำรถเข้าร่วมงานเลย ไม่มีผิดหวังแน่นอน
คือตอนนั้นเปลี่ยนแต่พวกนี้นะครับสายพานพัดลมเนาะ
ตอนนี้ก็ 10:30นะคะ ลูกค้ายังทยอยนำรถเข้ามาร่วมงานไม่ขาดสายเลยค่ะ ซึ่งรายละเอียดของงานนี้นะคะ ก็จะรับตั้งแต่ตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนซีลล้อหน้า เปลี่ยนซีลล้อหลัง จนถึงเปลี่ยนเพลาแขนยกกันเลย เผลอแป๊บเดียว บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว รถภายในงานก็ยังไม่ลดเลยค่ะ ทีมงานก็ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลย น่าสงสารจังเลย งั้นขอเติมพลังแล้วค่อยลุยงานต่อกันดีกว่าเนอะ พอเติมพลังเรียบร้อยแล้ว ทีมงานก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ลุยงานต่อทันที
ทั้งเบิร์ดนี่ราคาเต็ม 6,770 เด้อจ้ะเขาโครงการ Service Day มื้อนี้นะคะ จะมีส่วนลด 15%ไปจ่ายอยู่ 5,755 จ้ะ แล้วก็จะมีชุดของชำร่วยให้ แม่นี่จะมีหมวกกับมีเสื้อให้จ้ะ ขอเสื้อกับหมวกหน่อยจ้ะ
ลดหลายอยู่ตัวนี้เนี่ย
ลดหลายค่ะแม่เพราะว่ามันนั่น 15%แม่จ้ะแล้วก็บ่มีค่าแรงเลยจ้ะมื้อนี้
จ้า
บ่ได้คิดค่าแรงเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าอยากให้พวกหนูมาอีกบ่แม่
อยากให้มา
5 โมงเย็นนะคะ รถลูกค้าก็เริ่มทยอยออกจากงานแล้ว ตอนนี้ก็6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ยังเหลือรถที่กำลังซ่อมอยู่อีกตั้ง4 คันเลยค่ะ และแล้วรถคันสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งนะ ทีมงานเราก็เก็บของแล้วก็กลับร้านกันเลย กลับมาถึงร้านก็ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้เราปิดจ็อบด้วยรถแทรกเตอร์นะคะ 28 คัน กับรายได้ที่เกือบๆ 90,000 นะคะ สุดยอดค่ะ สุดยอดจริงๆ ทีมงานทุกคนวันนี้คือสุดยอดจริงๆค่ะ เพราะมากกว่าดูแลรถคือดูแลใจนะคะ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ